รู้สึกว่าเหมือนจะมีทัวร์มานะ
อืม รถทัวร์สองคัน โอ้ นี่ไง เป็นกลุ่มเลย
เออ
ทัวร์
ดีแล้วถ่าย
นักศึกษานักเรียน
เฮ้ย น่ารักว่าจีได้ป่ะไอสัตว์ หยอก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 
มาหลายคัน
โหสี่คันสามสี่คัน อุ้ยมีงานด้วย
มีงาน
งานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์ สิบสี่ถึงยี่สิบสาม
เดี๋ยวแม่โดนลิงผลักตรงเนี้ย ตอนเป็นเด็กอ่ะ ถือกล้วยกิน
เออ นั่นแหละโหเราระแวงมาก
เดี๋ยววันหลังจะพามาเที่ยว พานั่งรถไฟมาเที่ยว
มา มาด้วย
แม่แบบขยันก่อนนะ ลิงไม่ค่อยมีแล้วจริงๆอ่ะ
ใช่ ตอนแรกอะเยอะ
เต็มเลยนะ มันเข้าไปข้างในแน่เลยมันร้อนมัน
ตอนแรก น่ะ
เฮ้ย
เห็น เห็นตัวหนึ่ง
นั่นนั่นนั่น